เจาะลึกคอมเมนต์ สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้า คนลาวลั่น จะมาทวงคืนพระแก้วมรกตกลับประเทศลาว เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club เวอร์ชัน 3 ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ช่วงนี้ไทยโดนเพื่อนบ้านรุกหนักมาก ล่าสุดหนุ่มลาวจากหลวงพระบางมาทวงพระแก้วมรกตจากอีเสียม ภาคอีสานก็จะเอา พระแก้วมรกตก็จะเอา เครดิตภาพจากเพจลาวมองไทย ซึ่งภายในภาพนะครับก็มีข้อความดังนี้ ขอให้ประชาชนลาว เวียดนาม ช่วยเชียร์แด่เด้อ ข้าพเจ้า ชื่อว่าท้าวกาแหวน ซองวิไล เกิด 26 เดือน 4 ปี 1988 วันอังคาร ปัจจุบันนั้นอยู่บ้านผาเก่งใหญ่ เมืองภูคูน แขวงหลวงพระบาง จุดประสงค์ของข้าพเจ้าต้องการจะไปเอาพระแก้วมรกตอยู่ที่ประเทศไทยกลับคืนมาไว้อยู่ลาว เพื่อชาติลาว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับในสังคมออนไลน์เป็นอย่างมาก ลองมาฟังความคิดเห็นกันนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า พระแก้วมรกตเป็นของไทย แล้วลาวเอาไป ตอนหลังไทยก็ไปเอากลับมา คงเพราะไปอยู่ที่ลาวนาน จนคิดว่าเป็นของลาว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เท่าที่อ่านมาจำได้ลางๆ เดิมเป็นของล้านนาวงเล็บเชียงใหม่ แล้วไปอยู่ล้านช้าง วงเล็บลาว แล้วก็มาอยู่รัตนโกสินทร์ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ต้องให้มันไปฟังอาจารย์ไพศาลเล่าถึงประวัติ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขาสอนคนของเขามาแบบนั้น เลยเชื่อแบบฝังหัว ถ้าเป็นหน่วยความจำในคอมพิวเตอร์ ก็คงจะเป็นคอมเก่าคร่ำครึที่ไม่สามารถเพิ่มหน่วยความจำหรืออัปเดตข้อมูลต่างๆ ใหม่ได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มาเลยครับ บอกด้วยมาเมื่อไหร่จะได้เตรียมต้อนรับ เตรียมห้อง เตรียมนวดให้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พระแก้วมรกตพบที่เมืองเชียงราย เป็นฝีมือช่างล้านนา ไม่ใช่ฝีมือช่างอินเดีย พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่เมืองต่างๆ นับแต่แรกพบในพระเจดีย์ที่เมืองเชียงรายดังต่อไปนี้ 1. เมืองเชียงรายตั้งแต่พ.ศ. 1979 2. เมืองลำปาง 32 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 1979 จนถึง พ.ศ. 2011 3. เมืองเชียงใหม่ 85 ปี ตั้งแต่ พ.ศ. 2011 ถึง พ.ศ. 2096 4. เมืองหลวงพระบาง 12 ปี ตั้งแต่ พ.ศ. 2095 ถึง พ.ศ. 2107 5. เมืองเวียงจันทน์ 215 ปี ตั้งแต่ พ.ศ. 2017 ถึง พ.ศ.
2322 6. กรุงธนบุรี 5 ปี ตั้งแต่ พ.ศ. 2322 ถึง พ.ศ. 2327 7. กรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่ พ.ศ. 2327 ถึงปัจจุบัน ฝีมือช่างล้านนาเชียงรายพะเยา พระแก้วมรกตเป็นฝีมือของช่างเชียงรายพะเยาสมัยล้านนา พ.ศ. 1900 จากงานวิจัยของศักดิ์ชัย สายสิงห์ วงเล็บคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร พบหลักฐานเป็นพระพุทธรูปหินทรายวงเล็บแบบพระแก้วมรกตจำนวนมากดังนี้ 1. อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย วงเล็บเขตติดต่ออำเภอเมืองเชียงราย 2. อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา วงเล็บแพร่หลายไปทั่วลุ่มแม่น้ำอิง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ถ้าเป็นสมัยอยุธยาบุกเดี่ยวแบบนี้คงโดนเสียมเสียบไปแล้ว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แนะนำให้มาอย่างด่วนรีบเลยนะ เข้าไปขโมยได้เลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คุ้นๆ เขมรก็เคยทำแบบนี้นะ จะมาตรวจสอบวัดภูม่านฟ้าแล้วขอรับบริจาคสุดท้ายเอาเงินไปใช้ ลาวก็จะทำแบบเขมร หรือลาวน่ะก็จะหนีมาทำงานในไทยกันแน่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้า เมื่อเศรษฐาระบุเตรียมเจรจาฮุนมาเน็ต 7 กุมภาพันธ์ เคลียร์พื้นที่ทับซ้อนของไทยกัมพูชา เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ เศรษฐาชี้แจงต่อสภาต่อนโยบายต่างประเทศ บอกเตรียมเจรจาฮุนมาเน็ต 7 กุมภาพันธ์นี้ เคลียร์พื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา ชี้เป็นขุมทรัพย์ วางเป้าให้ชีวิตประชาชนสองประเทศดีขึ้น เมื่อเวลา 17 นาฬิกา 7 นาที นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ชี้แจงต่อที่ประชุมสภา วาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 วงเงิน 3.48 ล้านบาท วาระแรก โดยย้ำถึงแผนงานของรัฐบาลในด้านของการต่างประเทศ ที่จะทำให้สำเร็จ ขณะที่จุดยืนของประเทศต่อเวทีโลกหลายเรื่องเป็นปัญหาเช่น อิสราเอลฮามาส ผู้บริสุทธิ์ที่ถูกทำร้าย ใช้การทูตการเจรจาเป็นประโยชน์ทุกฝ่าย ใช้ความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีกับสองฝ่าย เพื่อช่วยเหลือตัวประกัน และยังมีอีก 8 คนที่รอการปล่อยตัว ซึ่งรอเวลาการหยุดยิงจากนั้นจะเร่งเจรจา ทางด้านของการลงทุนต้องทำต่อไปหลังจากทำมาแล้ว 100 วัน ทั้งนี้ยอมรับว่ามีความเสี่ยงและต้องแข่งขันกับเพื่อนบ้าน ทั้งนี้รัฐบาลมุ่งมั่นนำบริษัทข้ามชาติที่ยกระดับชีวิตคนไทยต่อเนื่อง ได้เจรจาให้เข้ามาสร้างทักษะพิเศษที่คนในประเทศขาด เพื่อให้คนในประเทศพัฒนาทำงานอุตสาหกรรมใหม่ นายเศรษฐาชี้แจง นายเศรษฐายังกล่าวด้วยว่า ขณะที่ประเด็นเมียนมาจากการเจรจาข้อเสนอให้ตั้งคณะกรรมการด้านสิทธิมนุษยชน เพื่อดูแลกลุ่มผู้เปราะบาง โดยประเทศไทยเป็นผู้นำการเจรจา ขณะที่ประเด็นพื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชานั้น ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ รัฐบาลได้เตรียมการเจรจากับพลเอกฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ที่จะเดินทางมาประเทศไทยในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนสองประเทศมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เข้าสู่ประเด็นเหตุใดจึงต้องเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา ที่มาของการอ้างสิทธิ์เหนือไหล่ทวีปทับซ้อนกันระหว่างไทยและกัมพูชา เกิดจากหลักกฎหมายระหว่างประเทศสองฉบับก็คือ อนุสัญญาเจนีวา ค.ศ. 1958 และอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล ค.ศ. 1982 ที่ได้บัญญัติเขตอำนาจของรัฐชายฝั่งเหนือไหล่ทวีป โดยกำหนดให้รัฐชายฝั่งมีสิทธิอธิปไตยเหนือทรัพยากรธรรมชาติบนและใต้ไหล่ทวีป ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม สิทธิ์เช่นว่านั้น รัฐชายฝั่งจะใช้เองหรือให้สัมปทานแก่บุคคลใดเข้าไปสำรวจหรือแสวงหาผลประโยชน์ได้ กัมพูชาประกาศเขตไหล่ทวีปของตนเองครั้งแรกเมื่อ 6 กุมภาพันธ์ 1970 และอีกครั้งหนึ่งเมื่อ 1 กรกฎาคม 1972 โดยอาศัยหลักเขตแดนทางบกหลักที่ 73 เป็นจุดตั้งต้น จากนั้นลากเส้นตรงไปทางตะวันตก ค่อนลงไปทางใต้เล็กน้อย ผ่านเกาะกูดถึงประมาณกลางอ่าวไทย แล้วหักลงใต้เกือบสุดอ่าวไทย แล้วหักขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ โอบล้อมเกาะฟูกวก แล้วไปบรรจบเส้นเขตแดนกัมพูชาเวียดนาม ประเด็นเรื่องของเกาะกูดยังมีความคลุมเครืออยู่ ในเอกสารประกาศไหล่ทวีปปรากฏว่ามีการลากเส้นผ่านกลางเกาะกูด เป็นการแสดงเจตนาอ้างอำนาจอธิปไตยเหนือบางส่วนของเกาะกูด เจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาเคยอ้างระหว่างการเจรจากับฝ่ายไทยเนืองๆว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชาครึ่งหนึ่ง แต่หากพิจารณาลงไปในรายละเอียดตามแผนที่แนบท้ายแล้วจะพบว่าเส้นที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตไหล่ทวีปนั้น ได้เว้นเกาะกูดเอาไว้ และในแผนผังแนบท้ายบันทึกความเข้าใจในปี 2544 ได้มีการเว้นเส้นที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นเขตแดนทางทะเลในลักษณะที่เป็นตัวยู เว้า อ้อมเกาะกูด ทำให้ฝ่ายไทยตีความว่ากัมพูชาไม่ได้อ้างอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะกูด ซึ่งหลังจากการเจรจาระหว่างนายกไทยและกัมพูชาจะเป็นอย่างไร คุณสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจคนไทยด้วยกันครับ